สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่นาบ่าวหมีคือเก่า หนีไปไสบ่ได้ พบพ้อกับบ่าวหมีกับเจ๊อำมาลากากี
สวัสดีค่ะพี่น้อง อำมาลากากีจ้า จ้า สวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีตุ๊กตาบรายจ้า สุดท้ายไปหาเห็ดพี่น้อง
สิไปหาเห็ดพี่น้อง
ไปกับคู่แฝดหลานนี่แหละ
มื้อนี้เฮาก็ไปกับ
คู่แฝดมรณะ
พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
ไปกับคู่แฝดซิมอนคอนไซมื้อนี้ อุปกรณ์มีหยังแน่ที่ไป บ่ได้มีหยัง มีกระต่ากับถือมีดไปจิ้มเห็ดแค่นั้น แล้วก็เอาไม้เขี่ย
จ้า ได้ยินเขาว่าเห็ดออก เห็ดออก จะเห็ดหยังดอก
เจ๊อำมาลาเพิ่นก็ถือกระบุงไปใส่ <laughs> อันนี้บ่แม่นกระต่านะพี่น้อง เขาเอิ้นว่ากระบุง ใหญ่กว่ากระต่าคือเอิ้นว่ากระบุง อันในหัวนางคือเห็ดปวกว่าซั่นว่า
โอ้ย มีคนอยากได้เด้อกบนาง
อ้าว คือบ่ประมูลขายนะเจ๊
ตามไปจ้ะ โอ้ เขาบ่ปาน
นี่เขาดอกนี้แล้ว
ไปว่า
เข้านี่ ทางนี้มันสิมีป่าหยัง
แล้วบ่ออกข้างนี้
ลูกน้องก็มีหมาไปสามโตพุ้น ไปหาเห็ดนำกันพี่น้องว่ามื้อนี้สิได้จักดอก หลังจากเลาะท่งมาทั้งวันก็สิเลาะป่าบัดนี้ มื้อนี้ก็บ่าวหมีมาคนเดียว ซุมื้อนี้บ่ค่อยได้ยากหยังแล้ว ซ้ำสิเลาะซ้ำสิไป นี่เขาดอนนี่ นี่
ป้ามันบอก
เข้าก็พอเกี่ยวแล้ว แต่ว่าฝนยังตกพายุมา พี่น้องเอ๋ย ดอกไม้ป่าพี่น้องเอ๋ย แยกย้ายกันนะแม่ เพิ่นย่างตามก้นกันนี่ สิเห็นเห็ดจักดอก เห็ดหยังเจ๊
เห็ดหาด
เห็ดหาด
ยังนิดหน่อย
พาเด็กน้อยเลาะป่าพี่น้อง นำทีมโดยหัวหน้าเจ๊อำมาลากากี
จ้า เป็นหมู่เด็กน้อยจ้า โอ้ย เห็ดตะหอยตีเขาไปหาแล้วนี่
เห็ดกาได้บ่กี่ดอก เห็ดเผิ่งบ่นะ ฝนตกแล้วมันเน่า แต่ว่าบ่ได้ถือกระตาเดียวกันไปเด้อพี่น้อง อันคู่แฝดนี่ก็มาสองพี่น้องก็ถือกระตาหนึ่ง โอ้ย เห็ดหยังนะเจ๊ ใส่
โอ้ย เนี่ยสองดอก
เขี่ยหาแม่ นี่ใส่
แข็งๆอยู่นะคะ
เห็ดดิน โอ้ มันอยู่ในใบตองมันจังแข็ง
เฮ้ย เห็ดอันน่ะ เห็ดไข่ ดมเบิ่งแม่หอม เออ นั่นน่ะ เห็ดไข่
เออ มันดอกน้อยเนาะ มันอยู่ในโนนหิน
เห็ดไข่หิน เห็ดไข่
อัน
นั่นพอเห็ดไข่จ้า นางดีใจ นางก็สิดมทะเลาะป่า
เอา ใบตองโปกมันเลยแข็ง ถ้าฝนตกหามันเปื่อย อันนี้หัวเจ๊นะ จักเห็ดหยัง เห็ดปวกเฒ่า ซิมอนคนใส่ได้จักดอกแล้ว แถวใบตองมองมันออกแล้วก็เคลียร์หา เห็ดหยังเจ๊นะ มันเฒ่าแล้ววะ
เห็ดมันปุมันเฒ่าแล้ว หลายดอก
โอ้ย มันเฒ่าแล้วนะ เห็ดมันปู
เฒ่าแข่งกับกระเทยแหละจ้า เห็ดก็ได้
เอา เอาหาเห็ดหยังก็ย่างตามก้นกันสละสละอยู่
ไปทางไหนสู
ย่านหลงป่าบ่ สิขึ้นไปยังนะ น้ำ
แล้วก็ได้เห็ดนั่นแหละนะหมอ
ป๊าด เห็ดอันนี้เป็นหมู่นี่นะ ดอกใหญ่ อุ้ย เห็ดอย่างนี้ อุ้ย เห็ดเผิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ่ง เอา เห็ดหาดนี่ นี่เห็นอยู่นี่ กินได้พี่น้อง มันจะเป็นอย่างหน่อยหนึ่ง เขาเอิ้นเห็ดหนาดหรือเห็ดหาดนี่แหละ
มันบ่เบื่อเก็บเอาโลดสู
เดี๋ยวเจ๊พาเก็บ
เดี๋ยวเจ๊พาตาย
เบิ่งเจ๊ ให้เบิ่งแหน่เห็ดเป็นยังไง
นี่พ่อใหญ่เขาหาเห็ดน่ะ เสียงเสียง
เขาหามาแล้ว
เขาหาคือกันจ้า ก็เขาเจ้าก็ได้อยู่เห็ดอันเห็ดนั่นแหละนะมองนั่นล่ะ
เออ เห็นเขาเจ้าหิ้วเป็นถุง
เขาเจ้าหิ้ว
เขามาหาเห็ดย่างผ่านไปเมื่อกี้
เอา ยังจะว่าเพจะว่าสวยเลยนะ
ค่ำแล้วจังได้มา
จังได้มา
ได้เห็ดยัง ไปนะแม่นี่นะเห็ดนี่ นี่ ย่าง เห็ด จับขึ้นมาดู <coughs> บ้งกินไปข้างหนึ่งพี่น้อง เนี่ย บ้งไปกินข้างหนึ่ง ไม่ใช่กระต่าย โอ้ย ได้ดอกน้อยนั่นนี่
ผสมลมบ่
นี่เครือมันนี่ เบิ่งฮะ โอ้ย ได้ทั้งมัน ได้เห็ดเผิ้งเฒ่าดอกเดียว กับเห็ดน่ะ
นี่นะ เครือมันหัวน้อย
เห็ดก็ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดพี่น้อง เปิดใบตองขึ้นดู เอา เห็ดหยังนั่นนะ เห็ดอันนั้นไดดัน มันกินได้บ่
กินได้
เห็ดเกลือกินได้บ่ ในใส่พี่น้องเบิ่งดูเห็ดเกลืออันใส่ มันสิ ดอกแนวๆกินได้พวกนี้ เดี๋ยว อันนี้ก็กินได้ เดี๋ยวสิเบื่อตายอีกดอก เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย นั่นดอกนั่นก็งาม เก็บ อันนี้สิเป็น เขาเจ้าเอิ้นเห็ดหยัง เบิ่งแน่ มันอยู่ในใบตอง มันบ่ถืกฝน นี่ มื้อนี้ก็พาหลานๆมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย อุ้ย นั่นปลาดู เปิดขึ้นดู พี่เขาได้เห็ด อันนี้บักหลายๆหนึ่ง มาพี่เจ๊ เห็ดก้อ เห็ดอันนี้พี่เต็มอยู่นี่
นี่บ่ได้ ออกไปเก็บเลย นี่
โอ้ย เดี๋ยวๆ ดอกมึงมาพี่ เห็ดอยู่ในสาย นี่ นี่ นี่
นี่ สองดอก
บ้งกัดกิน โอ้ย สองดอก มันดอกจูมันนะ มันอยู่ในพุ่มไม้ ฝนบ่ถึงมันบ่เน่าดอก พุ่นได้หลายดอกพี่น้อง นี่สีมันสิเป็นงามบ่ มันกำลังอันนั้น ไปใส่กระต่า แต่ว่ากระต่าไผกระต่ามัน ของหลานนี่ก็ถือมากระต่าหนึ่ง เขาได้เห็ดบักหลายๆหนึ่ง ในพุ่มไม้นี่พุ่น อยู่ข้างนอกดอกหนึ่ง
พี่น้องเห็ด
ในใส่
เห็ดกอโคก
โอ้ย นั่นน่ะ พอดีดอกงามเนี่ย ดอกจูม
แข็งอยู่จ้ะ
เนี่ยในพืชนะ
พี่ๆ อยู่พี่หมู่หนึ่งจ้ะ
ถ้ามันออกมันสิออกเป็นหมู่พี่น้อง ป้า ป้า สู
สูดอกใหญ่ของกู
ว้า
โอ้ย เนี่ยตะปู เอานะแม่ เก็บเอาหั่นนะ พูดดอกนะ มันยังแข็งอยู่นั่นน่ะ
มันอยู่ในพุ่มไม้ มันบ่ถืกฝน แข็งอยู่ โอ้ย ดอกมันใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ ขึ้นมา
พี่น้อง
อู้ ดอกใหญ่
โอ้ย เห็ดนาง
นี่ดอกใหญ่ยังแข็งจ้ะ
นะ
เอา
หาเบิ่งเด้อ เป็นหยัง ใส่เบิ่ง อันที่เป็นไข่คือไข่พี่น้อง อันนี้ก็เห็ดคือกัน อันเห็ดเคินเห็ด เห็ดหยัง เห็ดธรรมพาน มันสิเป็นนึบนึบนึบไข่คือวุ้น แต่มันดอกจะแก่แล้ว มันก็สิเป็นสีดำ ข้อยเห็นเห็ดพี่น้อง หาเบิ่งหมู่มันดู นี่ อันนี้กำลังจูบงาม เดี๋ยวค่อยใส่เบิ่ง พูนไปหาเบิ่งดู ตามใบตองนะ มันใส่ดอกใหญ่อยู่ เฮ็ดหยังนี่นะ เอาเบิ่งดู เออ ใส่กระต่าพุ่น หลายเติบพี่น้องเอ้ย กระต่าน้อยๆของเพิ่นนี่เกือบครึ่งกระต่า สองพี่น้อง
ว้าย พี่น้อง
อ้าว อย่าปาก ยังเจ๊ ไปซูบไปพักนั้น บ้า อย่าพาก อย่าพาก พี่น้อง เห็ดปวก
จูมจูม โอ้ย เอามีดปะ
อย่าปาก เขาเรียกงัวแถวนี้เขาสิเอา เห็ดปวก
จูมพี่น้อง
อุ้ย ตายตาย เก็บแม็กซิมอนคอนไซ
สู
เห็ดปวกพี่น้อง นี่เห็ดปวก นี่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 ดอกใหญ่เจ๊ อุ้ยสู
ปวกออกเนาะ
เก็บให้กูเด้อ พุด อุ้ย ไปทางพุดก่อน เจ๊ใส่ นี่ใส่
นี่
เห็ดปวก
จูมมันก็มีพี่น้องบ่เนี่ยนี่
ใส่เจ๊
นี่จูมมัน นี่
ใส่
นี่
อ๋อ
นี่จ้า
จูม นี่เห็ดปวกใหญ่เก็บแม่ อย่าปาก เขาเลี้ยงงัวนี่แซวๆอยู่ พุ่น หมู่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง พอดีมันบานเนี่ย แน่มากเลย เห็นเพอเวอร์
หลานจ้า
เอาสู่ ให้กูเก็บนำแน่
เออ
อย่าเหยียบคักหลายดอกจูบมันมี นี่นี่นี่ อุ้ย นี่นี่นี่ เห็นบ่พี่น้องจูบมัน
เลาะหาหมู่มันสู เลาะหาหมู่มัน เห็ดปวกออกจ้า
นี่จูบเห็นบ่นี่ อาเจ๊ บ่ให้ดอกสองไอ้น้อง <laughs> อ่ะ อุ้ย
ปวกออกพี่น้อง มื้อนี้นี่นะ จูบมันจ้า หา พันมือไหนอีก
สู รถเห็นดอกแล้วก็ไปหย่มใส่น้ำ
อุ้ย
น้อยอยู่นี่
เออ ดอก อุ้ย เจ๊
ปกไว้ ปกไว้
อย่าปาก
มื้ออื่นมา
อย่าไปซะ มื้ออื่นแล้วมา
นี่จูม จูมมัน
มื้ออื่นแล้วมาจอบอีกรอบนี่ มันสิออกหลาย เฮาบ่เห็นแถวนี้นะ
พี่น้อง จูมมันนี่พี่จ้า
โอ้ นี่
นี่ นี่จูม
มันมีทั้งดอกบานดอกจูม
มันกำลังออกจ้า
ถือว่าโชคดี
ฝนตกใหม่แล้วมันออก
เห็นเห็ดปวก ตอนแรกคิดว่าสิบ่ได้เห็ดปวกซะแล้ว
นึกว่ามันยังบ่ทันออกเนาะ
สูอย่าไปเหยียบหลาย สูดอกน้อยมันนะ
โอ้ย เขาเห็นเฮาสะ เขาก็สิว่า เขาเห็นสิว่านี่เลย
เอาบ่แม่นเขาเลี้ยงงัวแต่นี่เขาได้ยินแล้วบ่เนาะ มื้ออื่นเขาสิมาจอบก่อนซะละ โอ้ย
ปกไว้ ปกไว้น้ำเอา
แต่เฮาบ่เห็นหมู่แถวใกล้บ่เห็นนี่มื้ออื่นน่ะบานได้นี่
เนี่ยพี่น้อง จู
ใส่เจ๊
มันกำลังเกิดเยอะแยะเลย นี่นะ เยอะแยะนี่ หลาย จิ้มเอาแต่ดอกชิ้นใหญ่มันปกไว้
นี่นะ นี่นะเจ๊นี่ เห็นบ่ล่ะ
นี่เนาะ โอ้ย มันกำลังออก
โอ้ย ดอกน้อยมันนะ หมาก็พอหมา มานอนนี่ สมพอในหั่นนะ จังว่าเฮาเห็นเขาสะเนาะ
โอ้ จะพอเห็นเขาสะเนาะ
เออ เขาสะอิหยังคือแตกแตน
ปวกออก
โอ้ย มื้ออื่นเจ๊ ข้อยสิมาชวนจะไปหา
นี่นะ จุมันนะ โอ้ย
โอ้ย
มื้ออื่นนี่ใหญ่ได้นี่นะ
มื้ออื่น
นี่ มันเขาสิขุดก่อนเฮา
หมู่ติ
โอ้ย
ป้า
จูมัน
อย่าเผา สู้ให้กูถ่ายก่อน อย่าเผาแก อย่าปาก อุ๊ย เจ๊ อย่าเผา
เดี๋ยว
อย่าปาก
อย่าเพิ่มมาครับ อย่าเพิ่ม
สู้ อย่าปากดัง เขาเจ้าสิมาเก็บนำ เขาเจ้าเลี้ยงงัว
นี่ มึงแน่นี่จ้า
เจ๊
จักสิถ่ายเป็นไง
บอกแล้วว่าหมู่มันแถวใกล้นี่เฮาบ่เห็นดอกจุมันน่ะ มื้ออื่นแล้วมันสิบานหุง อันที่เฮาเห็นก่อนน่ะมัน
โอ้ย
เจ๊
ออกเลยจ้า
มันออกในคอนนี่เจ๊
หำ
อย่าปากสู้
เอามาสิ
อย่าปาก
เสียงคนมา
เสียงคนมา โอ้ยพี่น้อง
เห็นแล้วมันสิเป็นโมว่าแล้ว
นี่นี่
มันสิเป็นโม
เห็ดปวก
นี่นี่
นี่ อย่าปาก
เห็ดแห้ง
ปาก ตายตายตาย อย่าปาก
นี่
มันยัง
หันตกมาทางนี้
นี่ แบะดูมือ
จ้ะ สลอนอยู่จ้ะ
หมู่นะหมู่แรกเนาะ หมู่นี่
หมู่แรกมันบาด อันมันจุอยู่
หมู่ใหญ่อีหลี
นี่จ้ะ เห็ดจ้ะ เห็ด นี่
ห้ามแหกปากอำมรากากี <laughs> เขาเจ้าเลี้ยงงัวนี่เสียแซวอยู่ โอ้ย เดี๋ยวข่อยสิปิดกล้องมันเก็บเด้อพี่น้อง เลาะเบิ่งเด้อสู พี่น้อง สะอ่อนบ่ เมื่อกี้เขาเก็บไปแล้วคือหมู่จุ่ม เออ หมู่บาน หมู่จุ่มในลายนี่ มื้ออื่นนี่มาเนี่ยนี่ดอกน้อยนะเจ๊นะ
มันไงนี่นะ
ดอกน้อย
ไปเอากระตามาให้กุดไง
จื่อไว้เด้อสู มื้ออื่นละมาหา ไป มองนู่น
นี่จ้า จุ่มมันจ้า ดอกร่อนอยู่จ้า
หลอกล่อน
จุ่มน้อยมันจ้า จุ่มมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาหามื้อแรกก็แหกมานพ้อเห็ดปวก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของบ่าวหมีที่มาเก็บเห็ดปวกเนาะ ที่ผ่านมามันออกหลายแต่บ่ว่างเลยมาหาเก็บ
ปกไว้จ้า มันยังจุ่มอยู่
มัน เดี๋ยวๆ ดอกนี้นะ นั่น พุ่น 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 เออ นั่นแหละ ในปลายมือนั่น เก็บเห็ดปวกกันละลานพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้น เก็บทั้งน้ำประทันแล้วซ้ำ
นางก็จะว่าญาติเอามีดกับหลานโอ้อะฮะ
เก็บทั้งน้ำประทันแล้วซ้ำมาทั้งเฮ็ดปวกแรง ไปเบิ่งหมองเก่าดูไปเลาะหาอีก จบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพอดี
จ้านางก็ได้พ่ออ๋อพ่อแก่อยู่ด้วยจ้าเฮ็ดปวก
แบตก็สิเบิดเอามาเบิ่งดู คือเรื่องของเรื่องแบตของเฮาสิเบิดวางลง
นางก็ได้หมู่แรกจ้า
วางลงกับพื้น ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้อง
สองพี่น้องก็ได้เครื่องกระตาน้อยนะจ้า
สองพี่น้องนี่ก็ได้เครื่องกระตา
โอ้ยเห็ดปวกนะพี่น้องกำลังออกจ้า
นี่
เห็ดปวกกำลังออก
มื้ออื่นเดี๋ยวบ่มีสิมาหาแต่เช้ามาสู่คู่แฝดเพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันเสาร์เขาเจ้าปิดเฮียนบ่ได้เฮียนหนังสือ หามาก่อนแล้วสู่มื้ออื่นต้องถากูมา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยๆปังๆนะจ๊ะ
ไปเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แบตก็สิเบิด
นางเข้าป่าแล้วจ้ะมื้อนี้นะนางก็สิไปหาต่อจ้าขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ยังรักนางอยู่จ้าขอบคุณค่ะขอให้ร่ำร่ำรวยๆฝากกดไลค์กดตามกดแชร์ด้วยนะจ้า
คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของบ่มีที่มาเก็บเห็ดปวกเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
หม่องเขาคุจิโร่
ไปแล้วอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนพ้อกันคลิปหน้า